สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเล่าเรื่องนิทานให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ นิทานสมัยเก่า เหมือนเด็ดกะเพราไปนำ นิทานสมัยเก่า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าสมัยก่อนน่ะ ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเฮานะ เพิ่นว่าเม็ดข้าวแต่ก่อนมันคือหน่วยบักพร้าวนะพี่น้อง บ่ต้องไปเกี่ยวไปหยัง มันไหลมาเองหั้นนะ เพิ่นเว้าให้ฟังดอกว่า บ่ฮู้จักดอก มันไหลมาเอง บ่ต้องไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนะ บัดทีนี้มีผู้สาวผู้บ่าวเพิ่นคุยกันนะ คนสมัยแต่กี้อยู่นะ สมัยโบราณนะ เพิ่นคุยกัน เพิ่นบ่ได้ยินนะ เพิ่นก็เลยปล่อยว่า โอ้ย ห่ามึงเอ้ย จะแม่นเสียงดังหลาย หนวกหู คุยกันก็บ่รู้เรื่องพู้นนะ บัดทีนี้ พอแต่เขาเฮาได้ยินนะ ก็เลยบอกว่า เออ ต่อไปนี้ ถ้ามึงบ่ไปเกี่ยวกูมา กูบ่มาดอก มึงต้องเอาเหล็กงอๆ ไปเกี่ยวกูมา กูจั่งสิมา ว่าซั่นว่า บัดทีนี้ หลังจากนั้น เม็ดข้าวเฮานั่นนะพี่น้อง มันก็เลยเป็นเม็ดน้อย เม็ดใหญ่สิบ่มีมาแล้ว สิบ่มาไหลมาเอง บ่ต้องเฮ็ดต้องหยังหั้นนะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟัง จักแม่นบ่แม่นเนาะ บัดทีนี้ ต้องเอาเหล็กงอๆ ไปเกี่ยวเอาเด้อพี่น้อง เกี่ยวเฮานั่นนะ ซุมื้อนี้ แต่กี้นี่มันมาเอง สมัยเก่าโบราณน่ะ สมัยเก่าโบราณนู้น ปู่ย่าตายายเฮา แต่รุ่นใดรุ่นใดพุ้นนะพี่น้อง นั่งฟังเพิ่นเว้าให้ฟัง จักแม่นบ่แม่น จักแม่นเพิ่นตั๋วเด็กน้อยก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ป้าวันก็บ่ฮู้จักคือกันล่ะ บัดทีนี้ เรื่องอันนี้อีก เรื่องผู้สาวตำหูก ตำ ตำไป บัดทีนี้ เฮาสิว่ากันเว้าเรื่องลามกเนาะ บ่แม่นบ่เรื่องลามกดอก เพิ่นว่าอันของผู้ชายนะ ยาว ยาวไกล เลื่อย มันสิเลื่อย ผู้สาวตำหูกดู มันสิเลื่อย เลื่อย เลื่อยมา เพิ่นว่า มันสิแล่นมาเข้าของเขาอะนะ แล่นมาเข้าของเขาบึ๊บโลด เขาสูน สูนหลาย เขาก็เลยเอาอันเสียมน่ะ สับ สับ สับอันนั้นนะ สับกระเจียวนั่นนะพี่น้อง ให้มัน มันก็เลยขาด มันก็เลยขาด มันก็เลยเป็นมาแบบคือจั่งเฮาเห็นนั่นล่ะ อันเฮาสิว่าเว้าแม่นเว้าเรื่องลามกเนาะ เฮาเว้าเรื่องผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังนะ อย่าสิว่ากันเว้าเรื่องลามกลามเมงหยังเด้อพี่น้องเด้อ บัดทีนี้มันสับมันก็เลยกลายเป็นอันนี้ เห็นบ่รอยพระบาทอะ ใหญ่ใหญ่น่ะ เห็นบ่ เฮาได้เห็นมา มันมีตำนานให้เฮาเบิ่งนะ อาจสิเป็นแบบคือจั่งเพิ่นเว้าก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ป้าวันก็บ่เคยฮู้หรอก คันนั่งฟังจนว่าผู้เฒ่าเว้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันให้เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย